ป้าโธ่ พากันฮ้อนบ่เนาะ พากันนอนถอดเสื้อก็ถึกใส่เสื้อก็ถึกคือโคมแล้วพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง ห้วย บ่แม่นหากินพ้อกันแล้วบ่น่ะเฮา สบายดีพี่น้องกัน โอ้ย หากินพ้อกันล่ะพี่น้อง <laughs> พ่อเฒ่ากับหลานมาคนละสน <laughs> สบายดีคือกัน โอ้ย โอ้ย
กันมาเลยเนาะ
มาคนละสนพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าหากินพ้อกัน
สบายดีเด้อ โดย
แฮปปี้
Happy New Year โอ้
ใส่แล้วบ่ สูทเอามาให้นะ
โดย เข้าใจมัน
อีอยู่เฮือนลูก
อยู่เฮือน
ตัวฮักก็มาบ่ ฮะ
เพิ่นมาแต่ไส
ไปเล่นนำอาเต้ได้ ตั้งแต่มื้อวานนี่
อันนั้นได
เฮ้ย
โอ้
สบายดี
สบายดีลูก โอ้
บ่ได้นอนนะ
เออ
ชื่อได้นอนนะ
อรซุน
เออ หมอบุญไหว้ หมอบุญไหว้นอน
สอง สี่ หก เจ็ดเนาะ แล้วผู้หนึ่งน่ะไปทางใดก่อน เขาถามหน่อยจ้ะ
เสียชีวิต ผู้หนึ่งเสียชีวิต
เห็นอัน FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ว่าลูกแปด เกินแต่เจ็ดคน
โอ้ย ว่าลูกแปด นับเท่าใดเท่าใดก็คือมีแต่เจ็ดคนเด้ เพิ่นว่านะ
คนที่แปดน่ะเสียชีวิตพี่น้อง
อ๋อ
เสีย ตอนเสียนะอายุจักปี แต่ออกมาแล้วเสียโลดบ่หรือจังได
ปีปลายกำลัง
โอ้ ปีปลายล่ะ
ใหญ่แล้ว เฮียนย่างแล้วเนาะ
แม่นแล้วอีกอย่าง
โดย
เบ็ดอะไรวะ มันเสียว่าน้องเฮาวะ
เปิดในว่ามันจังเสียน้องเฮานี่วะ
คนที่เท่าใดเสียน่ะ
คนที่สองจ้ะ
คนที่สอง โอ้ ลืมชื่อเลยได้ เพิ่นบ่ได้มาแต่เฮิงเนาะ มาแต่ดำนาพุ่นได้นี่เนาะ เอาแนะนำตัวคนแรกผู้ใด ตัวนี้บ่ลูก ตัวนี้ลูกกกบ่
คนที่สอง
ตัวนี้ คนที่สองเด้
โทนี่
คนที่สองผู้นี้บ่เนี่ย โทนี่บ่ สบายดีเนาะ สบายดีเด้อ คนที่สามเด้ อายุกี่ คนใดอายุกี่ ผู้นี้บ่ โดยสบายดีเด้อ
โอ้ย อีหลาใช่ชง โอ้ย งามเด้ จินจู งามเด้อลูก
เด้อ นี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ามีแต่ชุดอีนางน้อย
คนที่ห้าอรซุนบ่
ที่ห้าอรซุน
ยังใส่ได้อยู่
คนที่ห้าจินจู
บ่รู้น่ะเป็นตาสั่งเดี๋ยวเพิ่นใส่ค่ะ
คนที่ห้า
โอ้ย จินจูสบายดีเลย
จินจูสบายดี
สบายดีไหมลูก
สบายดี ให้ลูก พี่ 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 สบายดี
เป็นได้เฮ้ย หนาคือเสาเด้อเฮ้ย ตู้นี่เอ้ย
จินจู
หืม คือยิ้มหนาเสาๆ ลูก
กับผู้น้อยเด้ เอเชีย
เอเชีย
เนาะ โดยเขาชื่อได้พี่น้องเอ้ย
เอเชียโปรตุเกส
โปรตุเกส โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อ้าวเฮ้ย หากินพ้อกันนี่เหรอบ่เฮา
สบายดีบ่ดาว
สบายดีสบายดี
สบายดี
พี่น้อง
บ่ดาวก็มาฮอดพอดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
กำลังถามเพิ่นบ่ดาวเอ้ยแต่ว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าลูกแปดว่าซั่น
หากเห็นแต่เจ็ดคน
นับแต่ได้แต่ได้ผมก็มีแต่เจ็ดคนว่าซั่นนะ
คนที่แปดไปไส
โอ้ย FC ก็ถาม
ขอบใจให้ที่คนอะไร
โอ้ย
คนที่แปดนะเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยก็เลยเอิ้นพอลูกแปดแม่ลูกแปด
ขอบคุณหลาย
โอ้ย
เออหูจักเด้
น้องแฮปปี้
Happy New Year
asia.com อะนะ
จักคนเลยจัก
ไปไป พากันกินข้าวกินน้ำหรือว่านี่นะ
โดยกินนะ
ได้ยังกินมื้อนี่
พัด
แซ่บบ่
โดย
อ่าโอ้ผัดกะเพราเหรอบ่
โดย
โอ้พากันอิ่มอยู่บ่
อี
แซ่บอีก
โดย
มา
บ่น้องตัวนี้อันนั่งเว้านั่งเว้ากับลุงดีๆลูกอยู่บ้านจะได้กินอยู่บ่ผัดกะเพรานี่บ่ได้กิน
อยู่บ้านบ่ได้กิน
กินข้าวกันยังแต่ละมื้อนะ
บ่ได้พัดให้เด็กน้อยกินจักเทื่อบ่เอ้ย
บ่มีหยังนะบ่มีหยังเฮ็ดบ่กิน
อืม
อยากมีแต่จำแจ้วอยากเลยบ่มีหยัง หน่อยนี่ก็ยังหิว
บ่ได้เคยกินจักเทื่อบ่ผัดกะเพรา
บ่แต่ว่าเมื่อนี่บ่ได้เคยกินจักเทื่อเลย
บ่มีเขาพัดชาวบ้านหาค้ายังบ่มี
โอ้
เพื่อนเจ้าน่ะไกลจากหมู่บ้านอยู่
ไกลแล้วจ้ะถ้าว่าถ้ามีหมู่บ้านมีหางค้าก็6-7 ลักไป
จากเฮือนเจ้าไปงานข้าวบ่
โดย
จากเฮือนไปอ่านข่าว6-7ลัก
โดย
โอ้ก็ซ้ำผู้และทางดำและแต่ทางไปทางดำผู้และนี่
โดยไม่ใช่
แล้วถนนเพี้ยนผู้และนี่
ใช่รถไถไปยางไว้แล้ว
รถจักรน่ะบ่ได้มีบ่ใช่จ้ะ
มีเขาบ่มีรถจักร
มีแต่รถไถบ่
โดย
มีแต่รถไถบ่ได้มีรถจักรบ่เคยมีจักเทื่อบ่หรือว่าเคยมีอยู่
บ่เคยมีรถจักรนะมีแต่ยางบ่ไปใช่มีแต่ยาง
อืมบ่ได้เคยมีรถจักรครอบครัวเขาเจ้าเนาะ
จาก
มื้ออื่นนี่ก็ได้กลับบ้านได้นี่เนาะ
มื้ออื่นบ่สิพากันกลับเลย
อยากกลับอยู่บ่หรือจังใดฮึทางใดเฮ้ยเฮาบ่กลับ <laughs> ส่องหาด่วน
คนนี้ว่าอยู่ยังไงเงิงน่ะ
เออ
บ่ลอยอีหลาที่อยู่น้ำยายเงิงบ่ลูก
เฮาบ่กลับว่าซั่นช่องหาแค้นอยู่จะสำมัดสำไห้โอ้ย
โอ้ยอีหลา
บ่อยู่ถ้าเป็นยังเงิงบ่จะบอกบ่กลับนะ
โอ้
เป็นได้ความรู้สึกอยากกลับบ้านอยู่บ่หรือว่าจังใดบ่เอื้อย ฮะ
บ่น่าจะตอบ
บ่ฮู้แนวสิตอบ
ช่วยอะไรก็
คนตอบบ่อยู่คนอยู่
บ่
<laughs> คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังใดโอ้ย
ดีเลยเนาะคือเพลงเพิ่นเว้าเนาะ
คนตอบก็อยู่แต่ว่าตอบบ่ได้จัก
เออ เออคนตอบก็อยู่แต่ตอบบ่ได้
คนตอบก็อยู่คนอยู่บ่
<laughs>
ตอบจังได๋
เออ
คน
โอ้ยว่าตลกหัวสำคัญกันพี่น้องเนาะ
เป็นเพลงเลยพี่น้องเอ้ยคนตอบก็อยู่คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจังใดอีก
อันขอโทษเด้อ
โดย
อ้ายนี่เป็นคนบ้านอันนั้นโดยตรงเนาะ
โดย
บ้านหยังก็
บ้านนาตัง
บ้านนาตังได้บ่ดาวเคยได้ยินอยู่
บ้านนาตัง
เคยได้ยินแต่ชื่อเลย
นาตังกับนาทังนี่คนละบ้านบ่เอ้ย
โดย
โดยคนละบ้าน
ไกลกันอยู่
ประมาณ 10 กว่าลักเลย
ห่างกันนะได้
ห่างกันอ่ะ
โอ้มันบ่ใกล้แล้วจ้ะ
บ่ไกลแล้ว
ห่างกัน10 กว่าลักพุ่น
นาตังนาทัง
บ้านของอ้ายกับบ้านอันใกล้เคียงกันนะมีบ้านหมู่บ้านใกล้ๆกันอยู่บ่
โดยมีนากะลึง
นักกะลึง
โดยนากะลึงแล้วก็ นากะลึงจะมีร้านค้าแต่นากะลึงไปก็ประมาณ 6-7 ลักซะ
โดย
โดยแล้วก็ บ้านนอกจะอยู่กลางขึ้นไปทางเหนือขึ้นไปอีกจะมีท่าพีมีร้านค้า
โดย
จะหลาย
แต่ว่าเฮือนเจ้านั่นอยู่ใกล้ๆอยู่กลางป่าบ่คือใด
โดยอยู่กลางป่า
อยู่ป่าบ่
อยู่ป่า
อยู่ป่า
ใกล้ใกล้จากหมู่บ่เอ้ยเฮือนทุกเจ้าน่ะ
โดยใกล้จากหมู่แล้ว
ไกล
ก็
โดย
แบบว่าอยู่นอกหมู่
อืม
โอ้
เขาจะอยู่ในบ้านจะอยู่ชนบ้านเนาะ อยู่นอก
โดย
อืม
แต่อยู่ในบ้านก็บ่หลายหลังคาเด้
อัน
โดย
ประมาณ
หมู่บ้านเจ้านี่มีจักหลังคาเฮือนใช่
30
เป็นบ้านน้อย
เป็นหมู่บ้านน้อยเนาะ
เป็นหมู่บ้านน้อยเนาะใช่
โดยนั่นแหละ
มันลามเข้าไปตั้งแต่ปากทางพี่บ่
โดยลามเข้าไป
โอ้เป็นบ้านลาม
เนาะ
ตั้งแต่ปากทางดำเข้าไป เข้าไปในเป็นผงกับ30หลังคา
เนาะ
โอ้
แต่ตัวแคมทางดำนี่จะใหญ่เป็นบ้านหนองคอนขึ้นกับเมืองสงขลาเด้
โอ
เออบ้านน้องค้อน้เด้อเนาะ
โอ้ผ่านน้องคอนเข้าไป
โดย
น้องคอนแล้วก็นากะลึงบ่
หนองคอนแล้วก็ห้วยค้อ
โอ้ยข้อ
โอ้ก็
โดยแล้วก็จัง
นากะลึง
แล้วจังนากะลึงนากะลึงก็ยังขึ้นกับเมืองสงขลาอยู่
โอ้แล้วก็จากนาตัง
โดย
เจ้านั่นอยู่นาทัง
อยู่นาตังจ้ะ
นาตังนาทัง
โดย
ขึ้นกับเมืองหยังอยู่ในต่างทาง
นาตังขึ้นกับขาบางทอง
อันนาทังนะยังยับเข้าไปอีกบ่
นาทางหันก็ฮอดนากะลึงแล้วก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายอยู่กลาง้บ้านเลย
โอ
แยกอีกบ่หนึ่งอีก
แยกแยกกันไป
โดย
โดย
นาทางมันจะอยู่ริมเซเลย
อืม
โดย
อยู่ใกล้เซ่บ่
อยู่ใกล้เซนาทาง
อืม
เจ้า
ขี่รถมามื้อมานั่นทุกเจ้าออกแต่บ้านทุกเจ้าประมาณจักโมง
8 โมงเช้า
8 โมงเช้า
โดยมาฮอดพี่ก็5 โมงเลย
5 โมง6 โมงแล้วมื้อนี้จะมืดซุ่มแล้วเนาะเจ้าช่วยเนาะ
อืม
รถไทยเนาะเพื่อ
โดย
รถไทย
สิฮอด
มีเงินในครอบครัวหันออกแล้วตอนออกเดินทางหัน500,000มาฮอดพี่เหลือเงิน30,000 กีบ
เหลือเงิน30,000
เติมน้ำมันบ่อ้าย
โดยเติมน้ำมันแล้วก็
เติมน้ำมันเท่าใดเติมน้ำมันมาน่ะ
ซื้อกินเลย เติมน้ำมันก็ตกอยู่ ประมาณแสนปลาย
แสนปลายแล้วก็ซื้อแนวอยู่แนวกินสู่ลูกสู่เต้ากินนี่แหละเนาะ
ก็แม่นแหล้วเนาะ
โอ้ย
แสนปลายก็200,000 300,000 400,000
โดย
ซื้ออยู่ซื้อกินก็เด้
อยู่ซื้อกินหลายคนเนาะ
ก็บ่ติแหล้วเดินทางเนาะไปกับปากอยากกับท้องเฮ้ยเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
มันก็หลายคนนั่นเองก็อุ๊บ
คนหลายบ่จัก
เฮาผัดถือปากถือท้องมานำเนาะมันก็หิวก็อยากบ่ติบ่ว่าแหละเนาะ
ลูกบ่ใส่เสื้ออีหล่ะ
เสือลูก
ใส่เสื้อนะลูก
มาเสือ
จุนจูจินจู
อยู่เสือไหม
จุจุ
จุย
กินจุ้ยเชื่อ
ใส่เสื้อเด้อลูกเด้อ
เอิ้นบ่ถูกแล้วเฒ่า
มาพี่
โดย
บ่าวดาพาเพิ่นเอิ้นบ่ถูกแล้วจุจุไปแล้ว
ให้พอใช้นะ จู
ใส่เสื้อนะไว้ใส่เสื้อนะไว้ไว้ไว้
ไปใหม่เว้ย
ใส่ให้น้องไหมลูก ยุกิลูกตาซุยได้อเนาะยุกิแล้วเนาะ
เอาผู้ชายไว้พี่เว้ย
แม่น
ยุกิน้อยยุกิใหญ่
แม่น
จูมาเด้อ มาเด้อ
เนี่ยคือใบแดงเนาะบ่ดา
ไปยุกิไปผลิตน้ำเด้อมาเด้อมาใช้ไว้
แต่เด็กน้อยก็ยังโดนเนาะ
เคยเจอนะเคยเจอมาทีแล้ว มือที่แรกก็เจอ ใบแดงถึงลบของแต่ระบบเลยนะ
อันตรายเด้อ
ใบแดงอันตรายเด้เนาะ อันตรายกว่าใบเหลืองบ่
อันตรายกว่าใบเหลือง
ใบเหลืองอีก
ดีบ่ดีเขาเจ้าสิแบนช่องเฮาพุ่นแหล้ว
วาย
ปิว
โย มาเริ่มใหม่อีกเด้
เริ่มใหม่ก็คือตั้งช่องใหม่
บอกได้คำเดียวว่า
<laughs> แม่นบ่ว่าดาว
เสือลงมาใหม่ดู
ตาย
กู้คืนยาก
ลงมาใหม่ดูเสือ
อันตรายเนาะบ่ดาวเนาะ
อันตราย ถ่ายพวก
อืม
บางช่องที่เขาเคยถ่ายมันบ่เป็นหยังพวกเรามันบ่เคยถ่ายมันก็
แม่น เฮาบ่เคยถ่ายก็ผิดกฎ
แต่ว่าลูกมาในไปยุกิพาไปเฮือนเลยไว้
แต่ว่าช่องเฮามันบ่ได้เกี่ยวกับอันพวกถอดเสื้อหั้นเด้
โอ
จะมาหับมันแล้ว
้
คืออันกับอัน
นี่ได้ใส่รถ
ช่องเฮาบ่เคยไปถ่ายซุมไก่ตอกไก่ตีเนาะว่าดาว เฮาบ่ได้
มัก
นะ
มักกะลอกพวกอันนี้หนึ่งถ่ายบ่ได้จักดีนะ
แม่นแนวผิดกฎหมาย
เออเฮาไปสวนหน่อยเดียวหนึ่งแดงเลยเฮ้ยเออ
โดย
จักจะมาโลก
ซุมื้อนี่กฎ YouTube แฮ่งเคร่งครัดพี่น้องเอ้ย
เก่งเลยแห่งอันตราย
เคร่งครัดหลายซุมื้อนี้
เพื่อเฮาสิได้เงินเพิ่นก็บ่แม่นของง่าย
แม่น
โอ้
เฮ็ดว่าลงๆนี่ก็พี่น้องเอ้ย
ลงคลิปก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ระวังเหนื่อยนะ
ระวังที่สุดเลยนี่
อันถ่าย
พอตัดก็ตัดพอฮ้อนก็ฮ้อนออกเลยนี่
เว้าความเป็นจริงอันถ่ายคลิปน่ะก็บ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆเด้อบางเทื่อแบกหน้าแบกตาไปถ่าย อายจนอยากตายก็ต้องบืนถ่าย
เพื่อสิได้เงิน
เชื่อบ่ไผเคยเป็น
เออ
แม่น
แหม
เออ บางเทื่อนี่อายจนสั่นล้วนๆพี่ก้องน่ะอยู่เอิกพี่ ปากน่ะเว้าตาน่ะบ่แนมเฮ็ดคือบ่ได้เฮ็ดหยังนี่
ส่วนหลาย ส่วนหลาย
แต่ว่าบางเทื่อน่ะบิดเบี้ยวไป
กล้องกล้องอยู่พี่วะ
เออกล้องน่ะอยู่เอิก
นั่นแหละเราเนี่ย
ผู้เบิ่งก็เอียง
บ่กล้าไปอะ
บางเทื่อสบายดีพี่น้องตาหากบ่ได้เบิ่งกล้องได้เออแต่ไปแล้ว มีแต่มือคอยเสียน
คือเราก็บ่กล้าได้แบบนั้นแฮ่งก็ไกลคือซั้นเราไปแล้วเราบ่กล้า
เออ
ส่วนหลายอยากถ่ายแต่ในครอบครัวนี่เฮาบ่กล้าจับกล้องเลยนะอย่าไปถ่าย
โดย
เออ
เขาเจ้าเราย้านโอ้
แต่เมื่อบ้าน
ก็เลยได้ถ่ายไว้แล้วก่อน
ทำเมื่อบ้านย่าเฮานี่นะนี่ถ่ายในเฮือนย่าเฮาเฮากล้าคันออกซุมอื่นก็บ่ได้กล้าใด
เออ
เออเห็นว่าถ่ายคลิปพี่น้องบ่แม่นว่าสิถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าใด
แม่นแหละ แม่นถ่ายแต่ผู้เราเคยถ่าย
ถ่ายแต่ผู้เฮาเคยถ่ายพี่น้องผู้เฮา
โอ้เพราะว่า
แม่น
บ่เคยถ่ายน่ะก็เฮาบ่ได้ว่าสิไปถ่ายเอาเขาเจ้าเด้
มันอันตรายแบบว่าคุมื้อนี้คันเขาฟ้องเรามาแล้วหนักเดะ
แม่น
แบบว่าคันเขาบ่ยอมแบบว่าไปถ่ายเขาไปทั่วทีปน่ะ
โดย
อืม
แม่น
หนักหน่วงเลยแหละ
แม่นๆ
คือว่ามีเรื่องอันกันเนาะ
จบเลย อือฮึ
มีแต่เฮาถ่ายแล้วเฮาถ่ายแต่คนที่เฮาเคยถ่าย
แม่น
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็กับถ่ายทั่วไปเฮาบ่ได้ไปจ้ำจี้เอาไผน่ะก็แบบเที่ยวงานบอกงานบุญน่ะถ่ายอยู่เออ
เครียด แม่นเที่ยวงานบุญเราก็ถ่ายไปซื่อๆบ่ได้เป็น
โดยถ่าย
เฮา
หยัง
แบบนั้นนะ
บ่ได้ไปจี้เอาไผหั้นนะเฮาก็ถ่ายไปปกติของเฮาเห็นหน้าไผก็ว่าบ่เป็นแล้วเนาะเฮาเจิดไปเฮ้ยกล้องเฮ้ย
แม่น โดย <laughs> แต่งานบุญน่ะเนาะ
เออ
ไปร้อยคนพันคนไม่ว่าแล้ว
คัน เออคันสิผิดก็แบบว่าสมมุติเนาะเห็นเขาเจ้ามาอุ้ย แม่นผู้ใดเนาะอันนั้นเนาะ
<laughs>
อุ้ยพ่อ อุ้ยเฮ้ยไผอันน่ะคือมาใส่ทองชิ้นใหญ่แท้คือรวยแท้เฮาเห็นจังเนาะอันน่ะมาแล้วเออ
ไปเฮ็ดอีจังว่าบัดว่าอีก
จะได้เห็นคนสิคือไปเอ้าผู้นั้นน่ะนะเฮ้ยเบิ่งดูพี่น้องพ่อ
ไปเฮ็ดธุรกิจอีจังว่าอีก
เออ เขาเจ้าเขามาเห็นเขาเจ้าก็อยากหายอยู่นั่นน่ะ
แม่น
อันนี้เฮาก็ถ่ายแต่พวกเฮาเคยถ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า ผู้ใดโทรนำบัดนี้
น่า
อ้าวสิลาคลิปส่ำนี้แหละพี่น้องว่าลายยาย
แม่นพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าโทรนำหรอกจัก
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี
ห่าง